งวด 5 ประกันรายได้ข้าว ธกส.โอน 14 ธค.กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยช่องข่าวของชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กระผมก็มีความคืบหน้า โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ จ่ายอีกประกันรายได้ส่วนต่างช่วยชาวนาจุรินทร์เฉลิมชัยประสานเสียง งวด 5 พบ ข้าวหอมมะลิได้รับชดเชยสูงสุดกว่า 38,700 บาท ธกส.นัดโอน 14 ธค.นี้ตรวจสอบสถานะการโอนเงิน ตรวจสอบสถานะ การโอนเงิน ที่ chongko.inbaac.com 9 ธันวาคม 2563 นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้แจ้งชาวนาหรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กรณีประกาศกระทรวงพาณิชย์ล่าสุด ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 อนุมัติให้ปรับเพิ่มกรอบวงเงินโครงการ จากที่อนุมัติไว้เบื้องต้นจำนวน 18,096 ล้านบาทเพิ่มเติมอีก 28,711 ล้านบาทเป็น 46,807 ล้านบาท ดังนั้นสำหรับกับเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 15 ถึง 29 พฤศจิกายน 2563 งวดที่ 2 บางส่วน งวดที่ 3 และงวดที่ 4 ซึ่งยังไม่ได้รับเงินชดเชยจำนวน 2.22 ล้านครัวเรือน ขอแจ้งให้ทราบว่า ธกส.จะโอนเงินให้เกษตรกรกลุ่มดังกล่าว เป็นจำนวนเงิน 20,218 ล้านบาทในวันนี้คือวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ส่วน งวดที่ 5 จะโอนประมาณวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2563 เนื่องจากประชุม อนุเกณฑ์กลางอ้างอิง ประชุมเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 แล้ว ธกส.จะโอนเงินใน 3 วันทำการหลังจากประชุม ซึ่งคาดว่าจะเป็นสัปดาห์หน้า โดยประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 งวดที่ 5 สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2563 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ต่อตันช่วงนี้คือ ข้าวหอมมะลิ 12,232.86 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 11,726.91 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,189.93 บาท ข้าวเปลือกหอมประทุมธานี 10,079 บาท ข้าวเปลือกเหนียว 11,213.54 บาท เนื่องจากข้าวเปลือกหอมมะลิประกันรายได้ตันละ 15,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ได้ส่วนต่างตันละ 2,767 บาท จึงได้รับ เงินชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 38,739 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ประกันรายได้ตันละ 14,000 บาทต่อครัวเรือนไม่เกิน 16 ตัน ได้ส่วนต่างตันละ 2,273 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 36,369 บาท ข้าวเปลือกเจ้าประกันรายได้ตันละ 10,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ได้ส่วนต่างตันละ 810 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 24,302 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีประกันรายได้ตันละ 11,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ได้ส่วนต่างตันละ 920 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 23,006 บาท และข้าวเปลือกเหนียวประกันรายได้ตันละ 12,000 บาท ต่อครัวเรือนไม่เกินละ 16 ตัน ได้ส่วนต่างตันละ 786 บาท จะได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 12,583 บาท ทั้งนี้ชาวนาจะได้ส่วนต่างจำนวนเท่าใดขึ้นอยู่กับปริมาณการแจ้งปลูกไว้ตอนขึ้นทะเบียนและการจ่ายก็ไม่เกินจำนวนตันที่รัฐระบุไว้ สำหรับงวดนี้มีเกษตรกรได้รับการชดเชยตามข้อมูล ที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 300,227 ครัวเรือนสำหรับประกันรายได้ ชาวนาหรือประกันรายได้ผู้ปลูกข้าว ปี 2 นั้น เริ่มจ่ายส่วนต่างรวม 9 เดือน โดยงวดที่ 1 จ่ายเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 มาแล้ว จากนั้นจะทยอยจ่ายทุกสัปดาห์ และเริ่มจ่ายหลังจากเก็บเกี่ยวตามเวลาเก็บเกี่ยว ไว้ที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กล่าว เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว แบบอัปเดตได้ที่ chongko.inbaac.com ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สำหรับ ประกันรายได้ข้าวงวดที่ 5 นะครับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะจ่ายภายในวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ครับก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่าน ได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง กันทั่วหน้ากันทุกคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ